สวัสดีครับผมก็อยู่ผมในเกม Gangstar vegas นะครับ ก็อยู่กันในอัปเดตครั้งที่ 41 แล้วนะ ก็เป็นการอัปเดตที่เดินทางมาไกลมากแล้วนะสำหรับเจ้าเกม Gangstar vegas นะครับผม ก็มีอะไรมาใหม่บ้างในอัปเดตนี้ ก็นี่เลยนะครับ ลังสมบัติปรากฏขึ้นทั่วเวกัส คอยมองหารางวัลชั้นยอดเอาไว้ นะครับ ก็เหมือนจะเป็น กล่องคล้ายๆผู้ต้องสงสัยเลยอย่างนี้มั้ง แต่มันจะ drop ตามพื้นไง มันไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลแล้ว ช็อปอย่างฉลาดตู้ขายของจะตั้งอยู่ทั่วเวกัส และเสนอขายไอเทมลดราคาสุดพิเศษ อันนี้มันก็มีมาตั้งแต่อัปเดตครั้งที่แล้วไม่ใช่เหรอ สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมดูวิดีโอสั้นๆเพื่อลดเลเวลหมายหัว รับกระสุนหรือเดินทางไปที่พาหนะอย่างรวดเร็ว ตัดคูปองล่าคูปองเพื่อรับส่วนลดโบนัสสำหรับเพชรหรือไอเทมหมวดที่คุณต้องใช้ รางวัลการเข้าร่วม ทำแบบสำรวจง่ายๆให้เสร็จแล้วรับเพชรมหาศาลไป แค่เข้าไปดูเมื่อไอคอนใหม่ปรากฏขึ้นในเมนูหลัก ปัญหา2เด้งซีซั่นบัตรผ่านสงครามจะสั้นลง แต่จะทำให้สำเร็จง่ายขึ้นมากขึ้น นะ สำเร็จง่ายขึ้นมาก ใช้ทางลัดทำ challenge ทางลัดในบัตรผ่าน Premium Plus เพื่อรับ boost ที่คุณกำลังมองหา อ๋อ อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย challenge ถ้าจะปลดล็อกก็ต้อง เสียตังค์นะครับ <laughs> ก็ใน patch นี้อะไรเอ่ย บัตรผ่านสงคราม อันนี้อะไร ไฟฟ้าช็อค อันนี้มาใหม่นะ ส่วนที่เหลือนี่อันเดิมหมด อันเดิมหมดเลย แล้วก็อันนี้ที่มาใหม่ โดรนนะครับผม เป็นโดรน High Flyer น่าจะเป็น โดรนอะไรเนี่ย การป้องกันการปะทะเหรอ โอเค โอเค แล้วมีอะไรใหม่อีกอะ อีเวนต์ก็ไม่นะ ไม่มีอะไร ของในร้านค้ามีไหม ของในร้านค้า ไม่ ยังไม่เห็นว่ามีใหม่มานะครับ ยังไม่เห็นว่ามีใหม่มา แต่เราก็ รู้คร่าวๆแล้วนะครับ จาก ที่มันบอกตรงนี้ นี่ที่มีมาใหม่นะครับ เห็นไหมเป็นชุดคล้ายๆเทพเจ้าทอนะครับ ถือขวาน <laughs> แล้วก็มีโดรนนะครับ โดรนมาใหม่กับเทพเจ้าทอถือขวานด้านซ้ายมือ เท่าที่รู้ตอนนี้นะครับ แต่ยังไม่มานะครับ น่าจะจบอีเวนต์นี้ก่อน อีเวนต์ข้อเสนอโลกันนะครับ ไปดูซิว่าในเมือง มีอะไรมาใหม่ มาแล้วมาแล้ว นี่ การอัปเดตครั้งนี้ก็กราฟิก ก็เหมือนเดิมนะสำหรับมือถือผมยังไม่มีเงาบนพื้น ขนาดเป็นมือถือที่ใช้สำหรับเล่นเกมนะเนี่ย ไปไปไป วิ่งไปเลยเราไปดูที่ตู้ก่อนดีกว่า ตู้มันมีอะไรใหม่ไหม ตู้ปันสุกนะครับ แต่เราไม่สุกด้วย อุ๊ย ติดซะละ ไปไปไป ไหนดูซิ ตู้ขายของชั้นดี โว้ ใช้เพชร 492 เม็ด โอ้ นี่คือรถแล้วใช่ไหมครับ เป็นการรถที่มีเหมือนรถ ดูเพิ่มเติมได้ด้วยเหรอ อ๋อ ดูเพิ่มเติมก็คือเข้ามาที่ร้านค้า เพื่อ อะไรวะ โอเค ก็ที่ตู้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ ถึงมันจะบอกว่าลดราคาแล้ว แต่ก็ยังแพงอยู่เหมือนเดิม มันก็เหมือนกับการที่วางของขายตามชั้นสินค้า ที่บอกว่าลดราคา แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้ลดหรอก เขียนเป็นว่าราคาก่อนนะเยอะ แต่ที่จริงราคามันก็ราคาเนี้ย ผมพูดแล้วงงไหมเนี่ย <laughs> น่าจะเข้าใจกันนะ โอ้โห ขับไป มันต้องมีตู้ ไม่ใช่ตู้ดิ ต้องมีกล่องอะไรดรอปอยู่นี่แหละ มันจะเป็นกล่องเหมือนใช้ดูโฆษณานะครับ ผมไอ้นี่แล้ว ลองดูลาดเรามาก่อนแล้ว ก่อนที่จะอัดคลิปนะครับ ส่วนผู้ต้องสงสัยนี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ยังไม่ไปไหน ยัง drop แพ็ควัสดุราคาถูกกับ แพงอยู่ ขับไปขับไป ไม่เห็นเลยนะเนี่ย ต้องขับเครื่องบินมั้งเนี่ยถึงจะเจอ ขับรถนี่หายาก ไม่มีเลยอะ โอ้โหโหใจเย็น ใจเย็นไอ้สอง ขับรถไป คงต้องไปเอาเครื่องบินนะครับ ก็ถือว่าเป็นการขับรถหาไปด้วยแล้วกัน เผื่อมันจะปรากฏขึ้นมา เพราะว่าตอนนั้นผมขับเครื่องบินแล้วมันขึ้นในแผนที่นะครับ มันจะขึ้นเป็นรูปกล่อง รถมันขับแปลกๆ หรือว่ามันทำรถสมจริงขึ้นวะ <laughs> คิดไปเองหรือเปล่า ไปไปไป รถโคตรช้าเลยไม่ถึงใจ เดี๋ยวก็ถึงสนามบินแล้ว เดี๋ยวขับเครื่องบินหาเอา น่าจะเจอไวกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ อึฟ โอ้โหชนเสาไฟ บินไปเลย นี่ไงเจอเครื่องบินแล้ว อยากได้คอปเตอร์อ่ะ ผมอยากได้คอปเตอร์ เดี๋ยวต้องขับวนกัน ขับวนให้คอปเตอร์มัน spawn กัน ไม่ได้อยากขับเครื่องบินเจ็ต เพราะว่าตอนจอดมันจอดยาก อยากได้คอปเตอร์ โอ้ย เตอร์อยู่ไหนคอปเตอร์โผล่มาสักที คอปเตอร์คอปเตอร์ไม่มาอีกแล้ว มัน spawn ยากจังคอปเตอร์ คือเป็นเจ็ตนี่ไงคอปเตอร์ มาแล้วนะครับ จอดจอดจอด มาขอขึ้นหน่อย ดูซิว่ามันจะมีกล่องขึ้นไหม แต่น่าจะมีขึ้นนะเวลาผมขับคอปเตอร์ ขับเครื่องบินแล้วมันจะชอบขึ้นมาใน map ต้องลองหาดูนะ ต้องมีสิ หรือว่ามันหายไปแล้ว บ้าบอมาก แต่หลังอัปเดตผมเจอจริงๆนะกล่อง เจอแต่ผู้ต้องสงสัย ต้องไปฆ่ามันหน่อย อยู่ไหนอ๋อนี่ไง ตาย <laughs> โดนเครื่องบินทับตาย เฮ้ยมันไม่ spawn จริงๆอะ กล่องมันไม่ spawn ขึ้นมา ถ้ามันไม่ spawn ขึ้นมาผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะมันคงเป็นเพราะเกมอะ แต่หลังอัปเดตตอนแรกผมเข้ามาเจอเลยนะ อันนี้เห็นขึ้นมาแต่ตู้ปันสุก เฮ้ยมันไม่ spawn เนี่ย ทำไมมันไม่ spawn ขึ้นมา เฉยเลยจบ อย่างจบเลยครับ มันต้องมีกล่อง spawn ขึ้นมาเอาเป็นว่ากล่องนั้นน่ะมันเอาไว้ใช้ดูโฆษณา นะครับ ดูโฆษณาแล้วมันจะสุ่มของรางวัล กากๆให้เรานะครับ นึกว่าจะสุ่มของเทพๆไม่ใช่ มันจะสุ่มแบบเสื้อเกราะกล่องพยาบาล ระเบิด แล้วก็ booster นะครับ ประมาณนี้ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่ทำให้เสียเวลามันไม่ขึ้นนะดูดิ มันไม่ spawn ขึ้นมาใน map ผมไม่ผิดนะ <laughs> มันหายไปไหนวะ เซ็งเลยเซ็งวัยรุ่น เดี๋ยวลองดู ตรงนี้มีอะไรไหม กดผิด อ๋อ นี่อะไรไม่ใช่ นี่ก็จะมีอะไร บัตรผ่านสงครามซีซั่น5ผมไม่เคยเติมสักครั้งเลยเพราะว่าไม่มีเงิน <laughs> ก็มีประมาณนี้นะครับก็ต้องขออภัยที่ทำให้เสียเวลานะขับตามหากล่องมันไม่มีขึ้นมาให้ดู ก็เอาเป็นตามที่ผมพูดไปนั่นแหละจะเป็นกล่องไว้ใช้ดูโฆษณา นะแล้วก็จะสุ่มไอเทม ให้เรานะ โอเคมีประมาณนี้นะครับ ของที่อัปเดตเนี่ยมันจะเป็นกล่องอย่างนี้แหละ drop ขึ้นใน map แล้วเราก็ไปสุ่มเอานะครับ กดดูโฆษณาเสร็จแล้วมันก็จะสุ่มให้เราว่า จะได้ของชิ้นไหนอะไรยังไงซึ่งก็เป็นระเบิด ของไอเทมนะเป็นระเบิดกล่องพยาบาลเสื้อเกราะ โอเคก็สำหรับอัปเดตครั้งที่41นี้ก็ยัง ความ น่าตื่นตาตื่นใจสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็รออยู่อย่างเดียวตอนนี้คือรอเนื้อเรื่องอยากเล่นเนื้อเรื่องมากเลย คือเบื่อแล้วกับการที่ เล่นภารกิจกับ เอาของรางวัลจากอีเวนต์นะ รอนานมา นานมากแล้ว <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่อง channel ผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปเวลาผมลง channel เลยนะ แล้วก็ ฝากกดถูกใจเพจ Facebook ผมเลยนะครับชื่อว่า SAKDA TV นะ ตามภาพนี้เลยแล้วก็ตอนนี้ผมได้สร้างกลุ่มมีชื่อว่า Gang Domination Thailand นะครับก็ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็กด สมัครเข้าไปได้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปกดรับเข้ามาในกลุ่มเองนะ โอเค ก็ถ้าใครอยากจะ สนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถนะ donate มาได้ทางแอป TrueMoney Wallet นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนั่นก็จะเป็นการสมัครสมาชิกช่อง YouTube นะครับ ก็มีทั้งหมด 3 เรทราคานะครับ มี 20 บาท 35 บาท แล้วก็ 50 บาท นะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะ สนับสนุนผมเลยว่าจะเอาเรทราคาไหนนะครับ เป็นรายเดือนนะครับ สมมติสมัคร 20 บาทก็ อยู่ได้ 1 เดือนนะครับ แล้วพอเดือนต่อไปก็ต้องกดสมัครต่ออีกรอบหนึ่ง นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆขึ้นมา คลิปไหนที่น่าสนใจก็ ฝากกดดูกันได้นะครับ โอเคก็ คงต้องขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย